สวัสดีครับ EP ที่225พื้นดวงของคนที่เกิดวันจันทร์เดือน3ปีวอกก่อนจะไปรับฟังคำทำนายอยากแจ้งให้ทุกคนทราบว่าวันเดือนปีเกิดที่เราใช้ในการทำนายเ,าเราอ้างอิงมาจากปฏิทิน100ปีท่านใดที่ไม่มีปฏิทินในการอ้างอิงสามารถเพิ่มเพื่อนทางชีวโพสแล้วทักมาสอบถามได้เลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆคำทำนายของทุกคนที่เกิดบนโลกใบนี้มีทั้งหมด1 0 0 8ดวงชะตา ตอนนี้ผมกำลังทำคลิปต่อเนื่องสามารถติดตามช่องเพื่อฟังคำทำนายถ้าต้องการสนับสนุนช่องทำได้โดยสแกน q r c o d e ที่มุมล่างขวาหรือสมัครสมาชิกที่ช่องได้เลยนะครับขอบคุณครับสำหรับท่านที่สนใจศึกษาวิชานี้สามารถสั่งซื้อตำราผ่านช่องทางไลน์จะแถมแผนที่ชีวิตหนึ่งดวงชะตาพร้อมคลิปการเขียนแผนที่ชีวิตและแนะนำการอ่านพื้นฐานดวงชะตาพื้นดวงของคนที่เกิดวันจันทร์เดือน3ปีวอก เป็นคนที่คล่องแคล่วกระจับกระเฉงหาเงินง่ายหาเงินคล่องมีความมั่งคั่งร่ำรวยดีมีเกณฑ์ทำอาชีพกับญาติพี่น้องจะอยู่กับความผาสุกการสังคมที่ดีมีความรับผิดชอบในหน้าที่ชีวิตคู่ดูเหมือนอยากอย,กอยู่คนเดียวถ้ามีคู่ต้องเลือกให้ดีไม่เช่นนั้นจะมีเรื่องปะทะประทัานกันตลอดให้ระวังเรื่องของการวกควบกลุ่มอารมณ์ผู้ใหญ่ไม่ปลื้มปีที่ดวงตกต้องระวังเรื่องของอารมณ์ความคิดสุขภาพและอุบัติเหตุ ช่วงปีที่ดวงตกจะมีเรื่องสะเทือนใจเสียชื่อเสียงร้อนใจกังวลใจการสูญเสียทั้งในเรื่องของการงานการเงินความรักและครอบครัวถ้าไม่รอบคอบตัดสินใจติดพลาดโอกาสในชีวิตจะถูกปิดลงชะตาชีวิตพลิกผันอยู่ในช่วงอายุ30-31ชะตาชีวิตของทุกคนถูกกำหนดมาแล้วตั้งแต่เกิดไม่มีใครหนีพ้นวิบากกรรมที่ทำกันมาตั้งแต่อดีตชาติแม้แต่พระพุทธเจ้า ยังมีอยู่4ประการที่ไม่สามารถทําได้คือ 1. ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงกรรมของสัตว์อื่นได้ 2. ความสีวิไลของธรรมะไม่สามารถสื่อสารทางภาษาได้ 3. สติปัญญาให้กันไม่ได้และ 4. ถ้าไม่มีบุญหรือกรรมร่วมกันจะไม่สามารถทําอะไรร่วมกันได้ถ้าเรารู้เท่าทันวางจิตวางใจให้ดีทําเหตุให้ดีก็จะมีความสุขได้ในทุกๆวันเลขลางร้ายเงื้อมือมัจจุราชหรือช่วงที่ดวงตกมากที่สุดมีอยู่สีช่วงครับ คือช่วงอายุ 11-12, 29-30, 74-75และ92-93ช่วงจังหวะที่ดวงตกมากที่สุดถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพหรือเกิดอุบัติเหตุอันตรายร้ายแรงอาจถึงแก่ชีวิตได้ต้องระวังให้มากคราวนี้เรามาดูทั้งชีวิตกันว่าตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ99ปีมีช่วงไหนที่ดวงตกบ้างเริ่มต้นจากอายุ 11-12, 14-15, 29-30 33-34 44-45 59-60 62-63 74-75 77-78 92-93และ96-97ช่วงจังหวะชีวิตที่ดวงตกอิทธิพลของตัวเลขจะส่งผลทำให้เราคิดผิดทำพลาดได้ง่ายๆกิจกรรมใดที่เสี่ยงก็ขอให้เลี่ยงอย่าไปยึดติดกับอดีตจะทำให้เราทุกและอย่าไปกังวลมากกับอนาคตจะทำให้เราไม่มีความสุข ให้อยู่กับปัจจุบันมีปัญหาไหนเข้ามาก็แก้กันไปปัญหาไหนแก้ได้ก็ดีปัญหาไหนแก้ไม่ได้ทําให้เต็มที่ทําให้ดีที่สุดถ้ายัางแก้ไม่ได้ก็ขอให้ยอมรับมันไม่เช่นนั้นเราจะไม่มีความสุขไม่หยุดไม่แสวงหาสักแต่ว่ารูแ้แล้วจะพ้นจากกองทุกเกิดปัญหาก็ต้องแก้กันไปเกิดเป็นคนมันต้องมีอารมณ์คิดนึกเป็นปกติอยู่แล้วแต่อย่าไปติดกับความคิดให้รู้ในปัจจุบันรู้แล้วก็แก้ปัญหากันไป ธรรมชาตินึกคิดปรุงแต่งเป็นธรรมดาของขันห่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปคือร่างกายเวทนาคือความรู้สึกต่างๆสัญญาคือความจําสังขารหรือจิตตะสังขารคือความคิดปรุงแต่งวิญญาณคือการรับรู้ทางอายตนะทั้ง6มีตาหูจมูกลิ้นกายและใจความรู้ตรงนี้ได้มาจากการฟังธรรมะอยากให้รู้ว่าที่มาของความรู้สึกนึกคิดมาจากไหนแค่รู้แล้วก็แล้วไปธรรมะคือการทําหน้าที่ให้อยู่กับปัจจุบัน รู้ทันก็แล้วไปรู้ไม่ทันก็แล้วไปทําเหตุให้ดีแล้วผลก็จะดีแม้กระทั่งช่วงที่ดวงตกก็ตามสําหรับท่านใดสนใจตรวจดวงชะตาติดต่อได้ที่ LINE ID 0619642519ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะครับสวัสดีครับ